หนูอยากหลุดพ้นจากความคิดเคียดแค้นคนที่เอาเปรียบหนูควรฝึกจิตยังไงดี
เจริญเมตตา มันมันบ่ได้ดีย้อนย้อนเฮาอยากแก้แค้นเขาหรอก ยิ่งตัวนี้แหละเป็นมหากุศลเลย ให้เขาไปเลย ทานไปเลย เอาคำพระพุทธเจ้านี่แหละมาแก้จิตตัวเอง บางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่เพราะเขาทิ่มแทงเรานะ เพราะตัวเราเองนี่แหละไม่วาง ความคิดเรานี่แหละทิ่มแทงเราอยู่ทุกขณะ เหตุการณ์เนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว แต่ยี่สิบปีเรายังกลับมาเหตุการณ์นั้นมาทิ่มแทงเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ทุกข์เพราะคนอื่นนะ มองดีๆนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราอยากวางนะทีเนี้ย ทั้งๆที่เราก็รู้เนี่ยว่ามันทุกข์ ทำไมจิตมันไม่วาง มันถึงต้องมาฝึกมาหัด มันถึงต้องมาอาศัยการสละ ตัวทานนี่แหละคือการแก้ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อใดที่มีอกุศลเกิดขึ้น จำคำคำนี้ไว้นะ อกุศลทุกอย่างเกิดขึ้นในจิต ให้ทำกุศลนี่แหละเป็นตัวแก้สวนออกไปเลย ไม่ใช่มานั่งแก้อยากหาย ไม่มีทางมันไม่หายหรอก มันจะอาศัยทานศีลภาวนา เมื่อใดที่จิตพอใจยินดีในการให้จิตจะเป็นกุศล ปรารถนาให้คนอื่น เหมือนไม่มิตรเนี่ยถักหมวก จิตที่เป็นกุศลนะ อยากให้เพื่อนให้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  คือให้อะไรที่พอให้ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุสิ่งของ แต่วกเข้ามาที่เจตนา เมื่อใดที่ให้จนเป็นนิสัยทีเนี้ย ใจตัวเนี้ย จิตตัวเนี้ย มันจะบวกเอาฉันทะ คือยินดีพอใจในการสละ มันจะบวกเอาสมาธิไปด้วย ตัวสมาธินี่แหละ จะเป็นอาหารชั้นดีเลยทีเนี้ย ให้มันวางอาการ เพราะมันเห็นแล้วเนี่ย มันจะเริ่มฉลาดด้วยตัวมันเองนะ ว่าอยู่ตรงเนี้ย อาการแบบเนี้ยมันเย็น อาการแบบเนี้ยมันร้อน มันทุกข์ เราไม่ต้องไปสั่งให้มันวางนะ แต่ตอนเนี้ยแค่เราไม่รู้ชัด ว่าเรานี่แหละ ถือถ่านไฟไว้เอง เราไม่รู้นะ เราไปวัด เราไปกราบไปไหว้เพื่อให้เราวางถ่านไฟ มันตลกไหม จริงๆ แค่เราวางลงอะ แค่เรารู้ทัน มันก็ มันก็หลุดออกจากอาการ แค่ความคิดนั้นผุดขึ้นมา เราไม่ไปตามมันตัดกลับมา สร้างนิสัยไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เรียกร้องนะ ให้ ให้นี่แหละจะแก้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกวันเนี้ยมันมันมันตลกมันตลกมากเลยนะ ไปกราบพระขอพรวิงวอนเพื่อให้ตัวเองพ้นออกจากทุกข์ มันไม่ใช่แนวทางที่พุทธเจ้าสอนเลยนะ พุทธเจ้าสอนที่เหตุศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนา ทุกอย่างเกิดแต่เหตุเกิดที่เราเนี่ย ในเมื่อเราทุกข์เราต้องรู้สิว่าอะไรคือทุกข์ทีเนี้ย เราทุกข์เพราะอะไร ท่านให้มาแก้ที่เหตุ เมื่อใดที่เรารู้ทันเหตุทีเนี้ยเมื่อใดที่เราเห็นเหตุ เข้าใจเหตุจริงๆว่าเรานี่แหละไปหยิบเอาอารมณ์พวกนั้นมาถือไว้เองเรานี่ไปหยิบเอาถ่านไฟนั้นมากำไว้เอง เห็นแล้วว่าเหตุเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มันร้อนเนี่ยเราไม่ต้องบอกให้มันวางนะจิต มันวางของมันเอง มันไม่หยิบหรอก แต่ที่มันยังหยิบอยู่เพราะมันยังไม่รู้ว่าเป็นถ่าน มันยังไม่รู้ว่ามันเป็นของร้อน เพราะมันเกิดมาด้วยความหลงด้วยอวิชชาด้วยตัณหา ฝึกเพื่อให้รู้ชัดทีเนี้ย